ตรงนี้ลึกมาก
แค่คอ
ปันปัน
ไม่แค่คอ ถ่ายวิดีโอเหรอ
ปันปัน
มันปาน แม่ไม่กล้าทำไม่เคยทำนาน ใช่ไหม
แดกเข้าไปแล้วเมื่อกี้ <laughs> งึก
พี่เจนต้องหันมาอย่างนี้ พี่คะพี่คะ
เอออย่างนี้แล้ว
มันไม่ มันเป็น
เหมือนเดินในน้ำอยู่
นี่ยิ้มมากันนะปุ้ยก่อนนี่ยิ้มมากันนะปุ้ยก่อน ว้ายโดดลงเลย
ตอนขึ้นจะไหวจะรอดไหมเนี่ย